สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวหลายคนพี่น้อง มื้อนี้แกงหน่อไม้ ปลาโต ไปทางใดน้องแนวน้องนา หืม
อีบุญอุ้มเช็ด
ไปหาคุดจิรอ
พี่ยังแม่นี่ อ้อมกะปู แกงหน่อไม้ใส่หอยบ่นี่ เฮ็ดกะนุ่นเนาะ
นั่งเลยแหละ
อย่ามา อย่ามา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคน
ป้าลุง
กินข้าวเที่ยงหลายคน
เออ งอ
เข้ามาอีหล่า สบายดีป้าลุงบ่ได้อีหล่า
โยสวง มากินเนื้อ
เข้ามากินรถอีหล่า อีหล่าดวงดีมันก็ยังเข้ามาน่ะ โอ้ แนวเข้ามาได้ไหม แนวเข้ามาได้ไหมแนว
มากินข้าวนะ
มากินข้าวอีหล่า มากินข้าว แนวมาไหม
ข้าวจ้ำ
จัดทีเดียวข้างในเด้อ ยับเข้าไป ยับเข้าไปทางพุ่น ยับขึ้นไปทางอีแม่พุ่น ดวงดีนะ เออ ยับเอาเดียวเด้อ อีหล่าเข้ามาอีหล่า ตัวบ่กินใช่ปะนะ โอ้ น้องนาเขาบ่กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เออ ได้ใช่ไหม
พี่น้อง มากินข้าวหลายคนพี่น้องเอ้ย
ไม่หลาย
แกงไม้บ่ได้เชื่ออยู่
เข้ามากินไหมล่ะ เข้ามากินไหม
ไปกินข้าวกับเพื่อน
อีดวงดีไปใช่ละ
สอง
เห็น
อยู่นำพี่นางไหมคะ บ่อยาก
เห็นอะไรดวงดีนะ
ไปอะ
บ่กินใช่ปะ
ก็เอาเถอะ
น้ำ
ดวงดีนะ
เก้า
ตักให้ป้าเลยละ
ใส่จอกนะ
เปิดแล้วนี่ นี่เปิดแล้วปะ
ตักน้ำส้มได้ไหมกันนะ
สบายดีพี่น้อง ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่นั้นก็ส่งเสื้อเปียกนี่ ดวงดีมานั่งที่พี่ล่ะบาดนี้
เราคือบังก่อน
ไม่บัง เอ้า ส่งเสื้อเปียกลงไปเฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าเอาโทรศัพท์ลง มาอีกแล้ว
บังคักคนเอาไว้
ย้ำมาอีก มาถึงแล้วมองกล้อง เออ พอดีป่ะเนี่ย หัวบังป่ะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็อยากนั่ง โตเอาไปเอามาแล้วนั่งกินนะ
ไม่บ่งบ่
มันน่ะน้ำใสพุ่นเนาะ ถึกนะคะ มา เฮ้อ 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 เอาไหม
อยากเข้าจนสั้นบ่
การจูบให้ มันอยาก
มันยังไม่ตาย มันอุ้มมันดำ เอา
สุดโดดพี่น้อง โอ้เผ็ด
ตักกินเพียงเมียด กินข้าวให้ดอกบ่
ยังเกลือยา
เยอะอันหอยเดือเลย
ต่อกันแล้ว
โอ้ สีสุกเหรอมาแล้ว
ต้มชั่วเพิ่นว่า
คนน้อยนี่กันนะ
ว่าเฮ้ย
โอ้ยเงินก็สวะ
ผมไก่บ่เลยจ้ะ
โอ้ยแต่ละปั้น
แกงหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย หม้อข้าวท่าบันเฮือ
เข้มบ่
เข้มกันว่านะ
เข้มทุกบาทเนาะ
แม่เรากินตรงนี้วะ ลูกลิ้น มากเป็นผู้เชี่ยวชาญ
หวานหวานจุ๊บพันกำลังสิเฮ็ดกับแต๊กมองดี เฮ็ดกับแต๊กมองดีแบบ จีบ
เนี่ยมาน้องมาฮะ
พ่อเพิ่นมาพร้อม
เอาไม่บ่ได้ฮะ
ก็ไปหาได้มั้ย
ไม่ฮะ
เดือผู้เทมองดี มีแต่
เอามา
พิมพ์
เอาบ่ แป้ง
บ่มักหมากหวานเนาะพี่โต
จับนั่ง
เดี๋ยวละลายมาแกงใกล้หมากหวาน
ใบขาม
คือไม่แก้คักปานใดเขา
เอาไป
เติม เติม เทมองดีแป้งเติม
ที่นายใช่เขาดอได้ไหมวะหมูเกี้ยวจนที่แล้วจนยังไม่เกี่ยว
พอให้ยกเช็ด
นะเขา
เดี๋ยวแล้วไปเอางั้น
นะเขารอนั่นเนาะ
อืม
คือมันจะบ้าน
อืม
นุ่ยตัวไว้เสียเกี่ยวกันหาบ่เห็นมันปอกไหม
ตามเดียวแล้วพี่น้องนะ
อือหือ
มาแม่จูบให้อีก
บนอุ้มจนเอื้อมอ้อย พอจ้ะ อยากจำเลยเลย
มากินไม่ละ
นะไปวิ่งนะ ไปอุ้ม
น้องๆไม่ละ บ่กินได้ไหมน้อง
ใช่ไหมครับ
โอ้ดูแล้ว
โอ้โอ้โอ้
สีกินเอง บ่มาเลยว่ะเอายังบ่อยู่ เอาหน่อไม้ให้มัน เอาไป
มีการให้เกิดขึ้นไป
เอามา
เออน้ำไม่
ผลมันจะเสียมันเข่าอยู่นี่
กินอื่นแล้วแซ่บ หน้าหมากวัน
มาทำกิน
กินได้ไหม
แกงกระดูกหมูหมาวัน
เขาเป็นยันลุ่ม
เผาอันบ่กันสิบอก
เขา
เผาเย็นเผาบ่อุ่น
เราอุ่นเราเท่านี้
อืม
เราเฮ็ดที่ละเอาข้าวไปอุ่นข้าวน้อยนึงเรา
เขาซืด
เผาบ่อุ่น
เขาซืด
เผาไม่อุ่น
อุ่นแล้วจนถอกมาช่วยค่ะ
มันเป็นใช่ปะ
เราหาก็เอาใส่แล้วมันอายทุ่มเรามา
เขาเจ็ดสอบได้เจ็ดสอบบ่ไหม
เป็นกู
สองสาม
มันเขาสอบไม่เต็มเลยเนาะ
เที่ยงเดียวมัน
เผารีบ
เที่ยงเผารีบ
รีบนี่ทำได้
เออเอาอ้นเด้อ
แล้วยัง
น้ำเดือดเบิ่งเหมือนอ่ะ
ทอดมะเขือ
เบิ่งกล้องมันได้มาที่ละ
กินบ่อยมันมากินบ่
กินแล้วคือปั่น
เอามาบังเพียงไม่เคยคุย
กินบ่
พอกินมาคุยไป
กินใช่ปะ
อยากเด็ก
หวานบ่เนี่ย
บ่นันกินบ่
เอาไปเลย
มามา
ไปจุกกับไป คุดกับปูเข้ามันได้แปดโต๊ะเอามาออม
เอามา
เกลือป่ะกระปู
มานั่งดินได้บ้าน
เลือกก็ได้ร้อยปลาตัวที่ละวัน
ทำได้สองร้อย
ไอ้เครื่อง หมอกกับปูบักลายไม่กินของ
หนึ่งกับปูบ่
ปากขมลก็ได้ 90 นี่ 200
ปั่นแม่พ่อ
อู้ก็อู้ยอด
มันบอกว่าจะไปชมเมื่อบ้าน
ยาละนี่ไปชอบเราเรียนยังเห็นค่อยเห็นยัง
ไปเกี่ยวข้าวไหม
เพื่อหมักว่าหัว
เกลือบ่
มันตัดเข่าตัดเอาแต่ผัว
หึ
ตัดเอาแต่ผัว
เครื่องตัดหญ้าเกี่ยวเขาได้ก็คือมือ หนูดีตัวมากินน้ำบ่
อืม
ตักน้ำมากินดีกว่า
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเก็บมา
กินจนหน้า
มื้อนี้แม่เฒ่าอยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้อง น้องนางออกมาเถอะ มาหน้าเบิด
เออ เออ ขอบคุณค่ะ
หมอแง่นไปแง่นไป หนาแง่นไป
ทางเป็นวัดเป็นวัด
เวลาแง่นไปแง่นไป
ฝนจะเผามานี่ ยังบ่ได้สิฮอด เผาไว้เกลือเผาอะไรก็รู้นะ
ก้าวตัวเกี่ยวฝนตกบ่ บันบ่ว่านะ
โอ้ย ที่แบบ
อย่างที่ละ ชิบบ่ เอาก่อน
มาอื่นมาฮื้อเลย
เอาก่อน เผ็ดพี่น้องบาดนี้ ยังเหลือแต่น้องดวงดีบาดนี้พี่น้อง เผ็ด แกงหน่อไม้ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หยอกนายอ้อมมันนี่ก็ได้
เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง